ละครหลอกตา เนื่องจากวาฬนะครับได้ถือครอง SHIBA INU ลดลงทำให้อันดับนะครับของ SHIBA INU เนี่ยในการถือครองใน chain ของ Ethereum ลดลงด้วย ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับการอัปเดตล่าสุดนะครับ แล้วก็คนเอามาเขียนข่าวนะครับ รวมถึงเอาออกมาทำ YouTube เกี่ยวกับเรื่องของการถือครองของชิบะเนี่ยลดลงนะครับ จัดอันดับในตระกูลนะครับของเชนของ Ethereum เนี่ย เราก็เคยได้ยินนะครับมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับว่า SHIBA INU เนี่ยอยู่อันดับหนึ่งอันดับสองตลอด แพ้ เอฟ ที เอ็กซ์ เหรียญเดียวนะครับที่อยู่ในกระดานของ Ethereum นะครับ เป็นเครือข่ายของ Ethereum เอฟ ที เอ็กซ์ กันนะนะ ดังนั้นส่วนใหญ่วาฬจะเล่นอยู่สองเหรียญนี้ แล้วก็ Matrix นะครับสามเหรียญหลักๆเนี่ย ส่วนที่เหลือจะเป็นพวก Stable Coin Mana อะไรพวกนี้ อันนี้ว่ากันอีกที เอาอันดับต้นๆกันก่อนนะครับ เออเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าชิบะเนี่ยอยู่อันดับหนึ่งอันดับสองตลอดครองมาตั้งแต่หลังเดือนตุลาแล้ว มีวาฬซื้อเพิ่มเรื่อยๆนะครับ แล้วตอนที่พลิกกลับมาเป็นอันดับหนึ่งได้อะก็ในช่วงที่มีกระแสที่ดินของ Metaverse ในการออกเขาเรียกว่า เอ เอ็ม เอ นะครับของ Watcher Guru หลังจากนั้นชิบะก็พลิกกลับมาที่หนึ่งตลอดเอาล่ะนะครับ หลายคนน่ะก็มองนะครับว่าข้อมูลตรงนี้ผิด เพราะเกิดจากเรื่องของค่าต่างๆที่จัดอันดับบนเว็บไซต์นะครับ ตอนนี้เชื่ออะไรจาก CoinMarketCap เนี่ยยากมาก ขนาดชิโนบิหรือชินจานะครับ คนก็ยังเถียงกันอยู่เลย ศูนย์ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับ ทางทีมงานของชิโนบิหรือชินจาเนี่ยเขาก็ออกมาบอกแล้วว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์ สิบสี่ ตัว สามพัน ดอลลาร์ คนหลายคนก็เอาไปตีความตาม CoinMarketCap นะครับว่า สิบสอง หลักที่ สิบสอง หรือ สิบสาม นะครับ เราประกาศกันไปแล้วนะครับว่าประมาณ สิบสี่ นะครับที่ สามพัน เป็นราคาที่ทางทีมงานของชิโนบิชินจาเนี่ยเขารับรองชิบะก็เหมือนกันนะครับ คือว่าจริงๆแล้วอ่ะค่านะครับในการการวัดนะไอสถิติอะไรพวกนี้ทางเว็บไซต์เนี่ยเขาวัดพลาดนะครับ ก็มีการ เห็นนะครับว่าค่าการถือครองเนี่ยของชิบะอยู่ประมาณ สี่ร้อยเก้า ล้านดอลลาร์ นะครับ ตรงนี้หมายความว่าอะไรนะครับ SHIBA INU ก็ยังเป็นอันดับที่หนึ่งอยู่ เพราะบางคนเริ่มสับสนนะครับ ไปดูข้อข้อมูลจากหลายแหล่งมา เพราะว่าค่าบางค่าในเว็บไซต์เนี่ย มันตีความว่าชิบะเนี่ยเป็น สายพวก ยู เอส ดี ที ยู เอส ดี ยู เอส ดี ที นะครับ คือ เหมือนกับพวก stable coin นะครับ วาฬเก็บเพราะเป็นเป็น stable coin มันรักษามูลค่า ตอนเวลา ราคาขึ้นราคาลงของตลาดเนี่ยคริปโต คนก็จะเก็บชิบะ เพราะ เขาคิดว่าวาฬเก็บ เพราะว่าคิดว่าชิบะเนี่ยเป็นเหมือน stable coin นะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ แต่ว่าหลักการเนี่ย อาจจะมีคอนเซปต์ที่คล้ายกันคือตั้งใจจะเก็บเพื่อลดความผันผวน อันนั้นน่ะเป็นส่วนหนึ่ง แต่ค่าเนี่ย พอมันตีความออกมา มันวิเคราะห์ออกมา มันไม่ใช่นะมันครับ มันคนละประเภทกัน ก็ทำให้คนเนี่ยเกิดความสับสน ฉะนั้น SHIBA INU นะครับ ตอนนี้ก็ มีนะครับ เขาเรียกว่าเงินเนี่ยจำนวนที่อยู่ในระบบเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ ถือครอง โดยวาฬที่ใหญ่ที่สุดนะครับ วาฬอันดับพวก พันอันดับแรกของ Ethereum นะครับ ก็ถือว่าเป็น เหรียญที่ถือครองมากที่สุดนั่นเอง นะครับ แล้วก็ ข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ SHIBA INU ถ้าเกิดดูตามกราฟแล้วนะ SHIBA INU กำลังฝ่าวงล้อมต้องฝ่าไปให้ได้นะครับ เพราะว่าเราเห็นเลยว่าแนวมาเนี่ยมันเหมือนกับ กราฟเนี่ยมันกำลังหุบเข้านะครับ ไปชนกับ จำนวนตัวเลขตัวเลขหนึ่งนะครับ น่าจะประมาณ สอง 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 สาม นะครับ แล้วเมื่อไหร่ที่มีการซื้อขึ้นไปเนี่ย ก็จะสามารถที่จะฝ่าวงล้อมได้นะครับ เป็นสามเหลี่ยมคล้ายๆโต๊ะเลย นะ ก็ ต้องดูกันตรงนี้นะครับ ว่าหลังวันที่สามวันที่สี่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง นะครับ นโยบายของเศรษฐกิจ แล้วก็เรื่องของค่าเงินของดอลลาร์ด้วยนะครับ ว่า ดอลลาร์เนี่ย ใช้วิธีสกปรกนะครับ คือ คือขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ เพื่อตบตาให้ ให้ดูค่าเงินเนี่ยแข็ง นะครับ จะว่าสกปรกก็ไม่ได้เนาะ มันเป็นยุทธวิธีอะนะครับ ของเขาที่จะรักษามูลค่าของค่าเงิน แต่ว่าเรื่องของ จี ดี พี อะนะครับ แล้วก็เรื่องของรายได้ ในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ต่อบริษัท ต่อเศรษฐกิจ ต่อหัว แรงงานนะครับ ก็ลองไปติดตามในช่องทางอื่นๆเอานะครับ มันไม่ได้เป็นตัวเลขที่ ที่ดีมากๆนะครับ ที่จะ ตัดสินใจนะครับ ที่จะ ขึ้นอัตราดอกเบี้ยขนาดนั้น แรงงานกลับมาจริงหรือเปล่านะครับ เอาตัวเลขมาจากตรงไหน นะครับ แล้วก็เรื่องของสถิติเกี่ยวกับบริษัทมีการจ้างงานขนาดไหนนะครับ แล้วก็รายได้คนต่อหัวเท่าไหร่ ถ้าเกิดไม่วัดตาม คิว อี อ่ะ เอาลองคิดง่ายๆ ลองทิ้งไปคิดละกันนะครับ แล้วถ้าเกิด จี ดี พี มันไม่เป็นตามนั้น แต่มีการปรับระบบเศรษฐกิจเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ เนื่องจาก สภาวะเขาเรียกว่าเงินเฟ้อเนี่ยนะครับ สูงมากๆ ทำให้ต้องขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย ศูนย์จุดห้า นะครับ ในรอบนี้ทำให้การแพนิคนะครับ ในเรื่องของ พวกสินทรัพย์เนี่ยเสียไปเลยนะครับ ในเดือนเมษายน ดอลลาร์ ก็แข็ง แต่ไม่ได้แข็งตลอด ฉะนั้นเราก็ทำให้เห็นนะครับว่า ตอนนี้ ดอลลาร์ก็พยายามที่จะใช้ยุทธวิธีต่างๆ ที่จะทำให้ ให้ตัวเองแข็งนะครับ ให้ตัวเองได้เปรียบ แต่ถ้าเกิดวันหนึ่ง ผลปรากฏว่า ทำไปทำมานะครับ อย่างไมเคิลบูลลี่ได้ออกมานะว่า coming soon นะ ไอ หุ้น และก็บริษัทในสหรัฐอเมริกาเนี่ย บางบริษัทที่เป็น zombie company ฟองสบู่จะแตกแล้ว ถ้า เริ่มแตกเมื่อไหร่นะครับ เนื่องจากตอนนี้ ถ้าเกิดมีการลด คิว อี นะครับ รอบนี้มีการลด คิว อี ฟองสบู่แตกเมื่อไหร่นะครับ รวมถึงมีการเพิ่มอัตราดอกเบี้ย จุดจบของดอลลาร์นะครับ ในใน ในพวกพันธบัตรเนี่ย นะครับ ก็จะ จุด เดือดนะครับ แล้วก็อีกหน่อยก็ฟองสบู่แตกนั่นเอง ฉะนั้น ใครจะถือดอลลาร์นะครับ ก็ต้องระวังนะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าฟองสบู่แตกเมื่อไหร่ ตอนนี้ หลายประเทศก็เริ่มทิ้งแล้วนะครับ มีข่าวจากอิสราเอลนะครับ พวกยิวก็ทิ้งดอลลาร์แล้ว เพราะเขาก็กลัวเหมือนกันว่าฟองสบู่จะแตก ถ้าเข้าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลนะครับ ผลปรากฏว่า นักลงทุนรายใหญ่เขาเห็นแล้วว่า มันมีแต่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่า เงินปันผลให้ ดีเกินคาด แต่พอเวลา ตอนต้องจ่ายให้คนนะครับ ที่เข้ามาซื้อพันธบัตรนะ เป็น เงินปันผลนะรายเดือน รายสี่เดือน รายปี ผลปรากฏว่ามีการเลื่อนเมื่อไหร่นะครับ พังทั้งระบบ เอาละ เราให้เห็นตรงนี้นะครับว่านี่คือโอกาสของคุณ จะรอไม่รอไม่รู้ แต่ว่าเรื่องการจัดอันดับไม่ใช่ความจริงนะครับ ก็หลายคนไปดูเว็บไซต์นะครับแล้วก็เกิดความผิดพลาด เอาล่ะนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม เราก็มีหลายช่องทางนะครับ ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community เรามีกลุ่มชิบะด้วย ทักเข้ามาที่ที่เพจเลยนะครับแล้วเราก็มีหนึ่งเหรียญนะครับค้ำประกันโดยชิบะ ทุกอย่างคล้ายกันหมดทั้งราคาทั้งอุปทานเริ่มต้นนะครับ แต่การเผารายเดือนอ่ะ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกเดือน ก็ใครสนใจก็ทักเข้ามาที่เพจละกันนะครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ และย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ ผู้ที่ลงทุนควรจะตัดสินใจข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ